ลงมา
ไม่ลง
นึกถึงอาลีนามีนเอ็กซ์เพรสประเทศญี่ปุ่น
น้องมีอะไรกับพี่เปล่า น้องขับช้า น้องจะดูกล้องไหมจะดูกล้องไหม กล้องเปล่า ไม่ลง
ห้าวเกินไปแล้ว
ที่ 453 ไมโครกรัม
แม่
เมตรทำให้ประชาชน
วางโทรศัพท์ลง
การได้รับผลกระทบด้านทางเดินหายใจ
ไม่พี่ไม่ต้องโทรหาพี่เอาปะล่ะ ไม่ มึงเอาปะล่ะ มึงเอาปะล่ะ
คุณตำรวจครับ ผมเจอเด็กนักเรียนสองคนขับรถไม่ใส่หมวกไฟ ขู่อยู่ตรงแยกมีนอะ
ไม่
เนี่ยพี่เขาอยู่ ผมอยู่ตรงแยกที่เข้าธารากรอ่ะ เขาไม่ถ่ายป้ายทะเบียนด้วย ผมมีกล้องหน้ารถด้วยพี่
เป็นแยกมีนบุรีเหรอครับหรือยังไง
ไม่ใช่ครับตรงแยกเข้าธารากรพี่
แยกเข้ากับพารา ตรงนั้นเป็นใกล้ๆกับเซ็นทรัลใช่ไหมครับหรือไง
พี่คือ ผมเข้าใจไม่เป็นไรคุมน้องด้วยแต่ว่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าผมชนน่ะผมจะผิดอีกแต่ผมมีกล้องนะ
ครับอันนี้ขอโทษครับ
ครับงั้นให้น้องเขาไปผมจะได้ ครับ
เขาขับรถประมาทหวาดเสียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่พี่เขามาคุยแล้วอ่ะผมอยู่ตรงแยกตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ไปคุยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับรุ่นพี่เขาอะ รุ่นพี่เขามาเคลียร์ให้ผมอยู่ เดี๋ยวผมขอคุยก่อนนะครับผมอยู่ตรงแยก
ได้ครับยังไงติดต่อเข้ามาใหม่นะครับ ครับ191กรุงเทพสวัสดีครับ
อ่า ไปครับไป ตอนขับไปอ่ะผมเห็นแวบๆแล้วว่าเขาแบบอยู่ตรงปั๊ม แต่ไม่ได้คิดว่าจะปาแล้วตรงนั้นผมก็ไม่มีทางเลือกด้วยเพราะมันกลับรถไม่ได้กลางคืนมันแบบเหมือนมันเบี่ยงการจราจรมาเหลือแค่เลนเดียวไงครับ ผมก็ขับไปแล้วเขาก็คือตั้งหลักแล้วก็ปาตรงนั้นเลย
ปาหินอีก
ตรงปั๊มบางจากข้างหน้าเนี่ยครับ
คือปาทั้งหมด3 ครั้ง
ใช่ใช่ปา3 ครั้ง ก็สุดท้ายผมก็เลยแบบเออก็เลยแบบกลับไปที่สถานีตำรวจแล้วก็เอาคลิปพวกนี้ไปให้ตำรวจแล้วก็บอกเขา
อืม ค่ะสนไหนอะ
ว่าเกิดอะไรบ้างสน.มีนบุรีครับ
อา
คือเพราะว่าตรงแยกบางชันนะผมไม่แน่ใจว่าสนอะไรแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าตรงเส้นที่ผมเจอปัญหาที่ปาหินน่ะคือสน.มีนใช่
อา ตำรวจแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
คือเขาก็ลงบันทึกประจำวันให้แล้วก็บอกว่าเออเกิดเหตุการณ์แบบมีปาหินอะไรอย่างนี้ระหว่างแบบคู่กรณีกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับมีทะเลาะกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็ลงไปตามคลิปที่ให้เขาดู
อืม อา
แต่ว่าคือเขาบอกว่ามันคู่กรณีเราไม่ติดป้ายทะเบียน มันก็จะแบบหายากหน่อยอยากให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองคือแบบบางทีแบบเราได้รับบทเรียนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือผมขอยกตัวอย่างอย่างเคสแบบลุงวิศวะแล้วกันคนหลายคนน่าจะเคยได้ยินคือ
อืม อืมๆ ค่ะๆ
ผมว่าอันนั้นน่ะคือเป็นเคสที่แบบเราน่าจะเรียนรู้จากอะไรหลายอย่างจากคลิปนั้นได้เยอะแล้วว่าแบบถ้าเราไปเจอคนแบบไหนเราอาจจะได้ผลลัพธ์ยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คืนนี้คือเขาอาจจะโชคดีที่แบบเจอผมหรือผมอาจจะโชคดีที่แบบเป็นคนที่เจอเขาแทนคนอื่นๆที่จะมาเจอเขาแทนอะไรเงี้ย
หลายคนก็ชื่นชมว่าแบบตัวของพี่ก็ใจเย็นมาก ในเหตุการณ์
เออ จริงๆคือผมก็กลัวแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรครับ
อืม
ก็คือถ้า save ตัวเราได้ก็ดีที่สุดประมาณ
ค่ะ
เราไม่ได้อยากไปมีเรื่องใครอะไร
ค่ะ น้องเขาที่ขับรถมาก็คือไม่สวม ไม่มีป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับไม่มีป้ายทะเบียนไม่สวมหมวกกันน็อกทั้งคู่เลยใช่
ขับเร็วไหมคะ
ขับเร็วไหมไม่ได้เร็วมากคือขับตามคนปกติครับเออแต่ว่าแค่แบบ
หัวร้อนไปหน่อย
จังหวะใช่แบบนั้น
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ